แต่ท่านอิหม่ามกอซาลีรอฮิมุลลอฮ์ได้กล่าวว่า อิบาดัต หรือว่าการกระทำของมนุษย์นี่มันจะมีอยู่สามสามนี่แหละ หนึ่งอิบาดัต การกระทำของมนุษย์มีอยู่สาม หนึ่งอิบาดัต หรือว่าการตออัตอันที่สอง มุบาฮัต มุบาฮัตที่ของทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ อ่าเมื่อการกินการนอนที่พี่น้องจะมีเกณฑ์ของมุบาฮัตก็เรียกว่า อันที่สามมาอาซีสิ่งที่เป็นมุเซียต ท่านอิหม่ามกอซาลีว่าถ้าหากว่าอิบาดัตนี้ตัชตริตุบินเนียตจะต้องชะรัตไปกับการเนียต นะถ้าเราทำอิบาดัตนึง นะ โดยกับไม่มีการเนียตอิบาดัตนั้นไม่เป็นอิบาดัต นะจะต้อง นะ เงื่อนไขด้วยกับการเนียตแต่ว่าอิบาดัตเรามายัง แต่ว่าเราไม่เนียตอะไรไม่ได้ นะชะรัตจะต้องเนียต นะนั่นคือภาคอิบาดัตเราทำการบวชแต่เราไม่มีไม่เนียตไม่ได้ ส่วนอันมุบาฮัตนะสิ่งที่ว่ามุบาฮ์อย่างเช่นการกินการนวดแต่ตะอัลละกุบิเนียตมันมีความเกี่ยวพันกับเนียต อ่าของที่ว่ามุบาฮ์นี่เป็นออดิเกียตมันมีความเกี่ยวพันกับเนียตจะได้บุญอยู่ที่เนียตบางบางทีได้บาป อย่างเช่นเรานอนพี่น้องที่มีเกียรติต่างๆหรือว่าเรากินข้าว เราเนียตดี เรากินข้าวเราเนียตว่าเราจะกินเพื่อให้มีกำลังในการมายังรักษามายังได้บุญ ฟายุซาบูอะลัย ตรงกันข้ามเรากินข้าวเหมือนกัน แต่เราเนียตไม่ไม่ดีเราเนียตเพื่อต้องการจะให้มีแข็งแรงไปหลักหัวคน นะ ไปหลักที่ยางคนสมมติว่าเนียตไม่ดีนะฟายุอัลกะบูอะลัยได้บาปคนนั้น อันนี้จะบอกว่าดาวของมุบานี่มันมีความเกี่ยวพันกับการเนียตจะได้บุญหรือจะได้บาปอยู่ในการเนียตของเรา ส่วนมาอาซีบาป นะของที่เป็นโมเสสนี่มันไม่มีความเกี่ยวพันกับการเนียตไม่มีความเกี่ยวพันเนียตดีหรือว่าเนียตไม่ดีมันจะได้บาปแบบนั้นเลย นะ อย่างเช่น นะเรานี่ไปหลักที่ยางคน นะไปหลักที่ยางคนนะแล้วก็เอาที่ยางไปขายไปออกดาวาสมมติว่า อ่านะหลักที่ยางนั้นโมเสสแต่มันเนียตเนียตอะไรล่ะเนียตนะ จะเอาเบียร์จะขายที่ยางที่หลักคนไปเอาดาวะนะเสียสิบวันเสียเดือน นะต่อให้เนียตดีขนาดไหนสักทีก็ตามเป็นบาปแบบนั้นเลย มันไม่มีความเกี่ยวพันอะไรเลย เป็นบาปตลอดเลยอันนี้จะบอกว่าการเนียตมันมีความเกี่ยวพันถ้าว่าเป็นอิบาดัตชะรัต นะถ้าว่าเป็นของมุบาห์นี้มันมีนะมันมีความเกี่ยวพันบาปหรือไม่บาปอยู่กันแต่หากว่าของมัสยิดมันไม่มีความเกี่ยวพัน ทำของมัสยิดนี้ต่อให้เนียตดีต่อให้มันเนียตดีสักทีก็ตามไม่มีผล ได้บาปตลอด